ยินดีต้อนรับสู่เพจ Angel Nit Tarot เหมือนเคยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเสมอมานะคะ ขอให้คุณมีความสุขเข้ามารับพลังงานบวกๆดีๆนะคะ อย่าอินอย่านอยอย่าซีเรียสอย่าเครียดนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกันทุกกรณีนะคะ ถ้ากรณีที่ตรงก็ขอให้เกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นพลังงานที่บวกๆดีๆนะคะ วันนี้เรามีคอนเทนต์นะคะ คุณทำให้เขาว้าวุ่นใจนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่ราชาเหรียญนะคะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ไพ่เดอะเดธลัคนาราศีพฤศจิก ไพ่ The Emperor ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ The Tower เปิดมาไพ่แต่ละใบขึ้นมาตรงที่เราคอนเทนต์เลยนะคะ คุณทำให้เขาว้าวุ่นใจ The Tower เป็นคนที่มีเกี่ยวกับดาวอังคารก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Temperance นะคะ เป็นไพ่ที่สวยสดงดงามเนาะ ไพ่สำรับนี้เราชอบมากเลยนะคะ The Temperance ลัคนาราศีธนูนะคะ แต่ถ้าลัคนาราศีธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาฟังเนื้อเรื่องเอานะคะ สองคทา เมษสิงห์ธนู ลัคนาราศีธนูนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ เป็นคนค่อนข้างที่เป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี เป็นนักธุรกิจก็ได้ หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ได้ทุกกรณีเลยเนาะ ตำรวจทหารได้นะคะ เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ มีลูกน้องอยู่ในหมายถึงว่าในเป็นผู้บังคับบัญชานะคะ มีลูกน้องที่เป็นบริวารเขาเยอะนะ มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ มีอีโก้ มีตัวตนสูง แล้วก็เป็นคนปากหนักปากแข็ง ไม่ค่อยแสดงความรัก ให้คุณได้รับรู้ ถ้ารักใครเขาก็จะเป็นคนเก็บนิ่งเงียบ แต่ราชาเหรียญนี่ถ้าเป็นคนรักใครแล้วรักจริงนะ ถ้าตัดสินใจรักใครแล้วก็คือรัก รักเดียวใจเดียวนะคะ เราดูไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะ เขาเป็นคุณและเขาได้มีการเหมือนจบลงนะในความสัมพันธ์นี้ จบลงมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รับรู้รับทราบว่าอยู่ในสถานะใดก็ได้ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ย The Emperor คนคนนี้เป็นคนใส่หน้ากากไม่ได้เปิดเผยหน้าตาตัวตนนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับความรัก เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รับทราบรับรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ก็เป็นได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณสองคนจบลงมันมีทั้ง Death แล้วก็ Tower เนาะ เนี่ย อาจจะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำให้คุณ แบบเหมือนตายตายทั้งเป็นอ่ะขอโทษนะคะ อาจจะใช้คำพูดไม่ถูก อาจจะเป็นความรักที่แบบถูกแช่แข็งอ่ะ คือคุณไม่สามารถได้รับรู้เลยว่าเขาคิดยังไงนะคะ และตอนนี้บุคคลคนนี้ก็เลยกลายเป็นเขาเองที่ว้าวุ่นหัวใจนะว้าวุ่น จะถอดหน้ากากตัวเองจะปลด เปลื้องหน้ากากความรู้สึกนะคะ มันมี Tower ขึ้นมาจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เนี่ยเขาจะ Temperance เขาอยากมาปรับแปลงปรับ <laughs> ขอโทษค่ะลิ้นพัน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณ เปลี่ยนแปลงทัศนคติในความคิด นะคะ คือคิดยังไงก็แสดงออกอย่างนั้น อดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นคนปากหนักปากแข็งไม่แสดงออก ถึงจะรักมากแค่ไหนฉันก็ไม่แสดงออกนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายนี่คือสองคทา มันเป็นหยินและหยางเป็นความแตกต่างกันเนาะ คุณสองคนนี้มีความแตกต่างกันมาก อาจจะมีคนพูดให้เขาฟังว่าคุณสองคนไม่เหมาะสมกันก็ได้นะคะ ทั้งด้านสถานะฐานะหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ แต่ความรู้สึกอะมันไม่สามารถห้ามกันได้ ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันสักแค่ไหน แต่ความรู้สึกเขาก็คือรักแล้วก็รักเลย โอเค แล้วยังไงต่อคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะเนี่ย ตอนนี้คนคนนี้นะเขาเศร้าเขาเสียใจนะคะ เหตุการณ์ที่ ผ่านมาเรื่องราวระหว่างคนสองคนน่ะ มันอาจจะมีความ เหมือนว่าปวดร้าวในความรักครั้งนี้นะ อาจจะเกิดเหตุการณ์มากมาย ในกรณี นะคะ ไม่ว่าเขาเป็นตัวเขากระทำเองหรือมีบุคคลมาแทรกเรื่องราวระหว่างคุณสองคน มันก็ทำให้ความรักนี้อาจจะแบบ เจ็บปวด มันไม่ได้ไปด้วยสวยงามอ่ะ เขาอยากกลับมา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับใจ เพราะว่าเขามีความว้าวุ่น ในหัวใจเขา เรื่องราวระหว่างคุณ ไพ่8ดาบเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ยืนปิดตาทั้งที่สามารถออกมาได้นะคะ จากมีดดาบเนี่ยแต่ก็ไม่ยอมออก ก็เปรียบเสมือนว่าเขาอะตอนนี้ความรู้สึกของเขาเหมือนตาย เหมือนตายทั้งเป็นนะคะ เหมือนอยู่ในเหมือนนกเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าโดนกักขังนะคะ อยู่นอกกรงนะ แต่เขาไม่สามารถปลดเปลื้องความรู้สึกความคิดที่ออกไปจากคุณได้นะคะ ความทุกข์หรือคนคนนี้อาจจะเคยสร้างความทุกข์ความไม่สบายใจในกรณีใดๆก็แล้วแต่ไว้กับคุณ เขาอาจจะสำนึกก็ได้นะคะ ตอนนี้ เขาเองเป็นคนที่เศร้าที่ทุกข์เองตอนนี้นะคะ แต่การที่เขามีอีโก้มีตัวตนของเขา เขาก็เลยไม่สามารถที่จะมาบอกว่าที่เขาทำอ่ะเขารู้ตัวดีนะว่าเขาทำไม่ดีไว้ แต่ความเขาเรียกไงคะอีโก้มันก็ไม่สามารถที่ทำให้เขาลดลาตรงนั้นได้ แต่จริงๆแล้วความรักอะนะคะ มันไม่มีหรอกอีโก้นะคะ เขารู้ดี แล้วยังไงต่อคะ ขอโทษนะคะ ถ้าเราพูดออกไปแล้วเราอ่านตามเนื้อไพ่เนาะ มันอาจจะไปแทง ไม่แทงทิ่มแทงใจใครแล้วมันไม่ทำให้คุณไม่พอใจ เราขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ อย่างที่เราบอกอย่าอินอย่านอยนะคะ ถือซะว่าเข้ามารับพลังงานบวกๆหรือมาฟังนิทานก็ได้เนาะ ถ้าคุณคิดบวกคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านความรักในทุกกรณีอย่าคิดลบเนาะ มันทำให้ทุกข์ โอเคค่ะ ไพ่9เหรียญเห็นไหมคะ9เหรียญคุณสองคนนะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ฐานะจะส่งเสริมกันนะ จะทำให้ฐานะมั่นคงขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นอ่ะ มั่งคั่งอ่ะ เพราะมันมีไพ่เหรียญขึ้นมา9เหรียญ หรือตอนนี้บุคคลคนนี้อาจจะขาดอีก1เหรียญก็คือคุณ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่เขาไม่สามารถมีความสุขได้เพราะเขาขาดคุณ3ดาบเนี่ย ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาอกหักเสียใจผิดหวัง ในความรักครั้งนี้มีความว้าวุ่นใจนะคะ เขาอาจจะดึงอดีตที่ผ่านมาอาจจะดึงมือที่3เข้ามา หรือทำให้คุณตกไปอยู่ ให้คุณคิดว่าคุณเป็นบุคคลที่3ก็ได้เนาะ มันก็เลยจะมีการจบลง The Tower จบลงเพราะตอนนี้เขาเศร้าเขาเสียใจเหตุการณ์ที่ผ่านมา The Lover เห็นไหมคะ เขามีความลุ่มหลงคิดถึงคุณไม่สามารถเอาคุณออกไปจากหัวได้ อยากกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ เปลี่ยนแปลงฐานะนะ จากที่ไม่มีสถานะก็กลายเป็นคนมีสถานะก็ได้นะคะ ไพ่สี่เหรียญคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงนะคะ ยังหวงแหนในความรักความสัมพันธ์นี้ ยังอยากไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นคนที่ปักหนักปักแข็ง แต่ถ้ารักใครแล้วรักจริง อาจจะเป็นคนค่อนข้างชอบควบคุมความสัมพันธ์ก็ได้ คือจริงๆแล้วอะนะเขาไม่ได้มีจิตใจที่ว่าไม่ดีนะคะ คือเขาเป็นคนเป็นผู้นำเขาอยากดูแลคุณ คืออยาก ได้คุณทั้งตัวและหัวใจอยากครอบครองคุณคนเดียวนะคะ อาจจะสร้างสถานการณ์เรื่องราวมากมายในระหว่างคุณสองคนน่ะมันเกิดขึ้นมันทำให้มีการแบบเสียใจ มีความทุกข์ขึ้น เรื่องราวระหว่างความรักของคุณสองคน ตอนนี้เขาเป็นคนที่ได้รับประสบความเจ็บปวดคุณอาจจะ มีความสุข แต่เขาอะกลายเป็นเขาทุกข์เองตอนนี้ เจ็ดดาบเห็นไหมคะ เหมือนที่เราบอก คงเคยแอบทำอะไรลับหลัง แสดงว่าอย่างที่ไพ่บอก อาจจะทำให้คุณตกไปอยู่เป็นมือที่สามหรือให้คุณ คิดว่า เป็นมือที่สามของเขาหรือเขามีคนอื่นนะคะ แต่ตอนนี้ ราชาดาบ เขาจะกลับมาให้ความมั่นคงกับคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนปากหนักปากแข็งอาจจะไม่โรแมนติกก็ได้นะคะ แต่ถ้าพูดจริงทำจริง ถ้ารักแล้วก็รักจริงนะคะ ไม่ได้คิดที่จะกลับมาหลอกลวงคุณ อัศวินถ้วยนะคะ ถึงจะเป็นคนนิสัยเหมือนเด็กนะ ถึงจะเป็นผู้นำแต่ลึกๆก็เขาเป็นคนที่นิสัย อ่อนโยนบอบบาง นิสัยค่อนข้างจะเหมือนเด็ก มีจิตใจที่เซนซิทีฟรักใครก็รักจริง อาจจะกลับมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณนะคะ กลายเป็นคนปากหนักปากแข็ง อาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้น อาจจะไม่ได้100%อย่างที่คุณคิดนะคะ แต่ดูแล้วที่ตามเนื้อไพ่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นนะคะ The World คุณสองคน เป็นพรหมลิขิตนะคะ ที่ได้เป็นโชคชะตา แห่งพรหมลิขิตที่หมุนเวียนจะต้องกลับมาพบมาเจอกัน ถึงเขาเดินทางบ่อยห่างไกลจากคุณไป ตัดจบจากคุณไปเพราะมันมี Tower นะคะ เนี่ยเขาอกหักเสียใจนะ เหมือนสามดาบขึ้นมานะ แต่หมายังหันมามองเห็นไหมคะ ถึงจะเดินทางไปไกลแค่ไหน ก็ยังหันกลับมามองคุณ ยังเป็นห่วงคุณ ยังคิดถึงคุณ ไม่สามารถตัดคุณออกจากหัวได้ อัศวินเหรียญน่ะจะกลับมามอบความมั่นคงให้คุณโดยเฉพาะความรัก เพราะเขามีความรักต่อคุณนะคะ ความรักยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังไม่เคยไปไหน ยังไม่เคยที่จะห่างไกลกัน เจ็ดเหรียญ คนคนนี้ยังนั่งมองดูความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะคะ เปรียบเสมือนความรักที่เคยทนุถนอมเอาไว้ ถ้าไม่เคยเข้าใจกัน เขาก็นั่งมองดูว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เขาอาจจะเคยทำอะไรไว้ แต่ตอนนี้เขาก็นั่งมองผลผลิตนะคะ ถ้าเขาเคยทำไม่ดีกับคุณ ตอนนี้ผลกรรมนั้นมันก็เข้าเหมือนเขาได้รับตรงนี้ เขาก็เศร้า เขาก็เสียใจ ถึงเดินห่างออกไปจากคุณ มันก็ยังมีความพะวักพะวง คือเป็นห่วง ลึกๆ และเป็นความสัมพันธ์ที่ห่วง ห่วงหาห่วงกันและกัน เก้าคทานะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างจะหนักนะ จะเหนื่อย ในความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะหนักและจะเหนื่อยที่จะกลับเข้ามา สามคทาอะก็ยังรอคอยยังมีความหวังที่จะกลับมาถึงจะห่างไกลกันแค่ไหน เขาก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ ความรักของเขายังมีกับคุณเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ หนึ่งเหรียญเห็นไหมคะ เป็นความเป็นการเริ่มต้น เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตพรหมลิขิต ให้คุณสองคนได้มาพบได้มาเจอกัน มันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะ จักรวาลท่านอาจจะสื่อว่า คุณสองคนจะต้องกลับไปเติบโตในความรู้สึกความคิดนะคะ กลับไปทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณสองคนต้องการอะไร เป็นสิ่งที่ใช่ของกันและกันไหม ถ้าคิดว่าเป็นสิ่งที่ใช่ของกันและกันสามารถเติมเต็มให้กันและกันได้ จักรวาลก็ถึงจะกลับหมุนเวียนให้คุณสองคนได้กลับมาพบ ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง The Magician เห็นไหมคะ ไพ่สื่อต่อเนื่องกันคือมันเป็นสิ่งวิเศษเป็นพรวิเศษนะคะ ที่จักรวาลท่านส่งมาว่า เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยาวนานเนิ่นนานนะคะ เหมือนต้องมนต์สะกดเจอกันก็ตกหลุมรักกัน ตั้งแต่แรกพบแรกเจอ แต่อาจจะไม่เคยได้เปิดเผยความในใจให้กันและกันได้รับทราบรับรู้ก็ได้ แต่พอห่างเหินกันไปมันก็เหมือนมนต์สะกดที่ทำไมไม่สามารถตัดขาดตัดใจจากกันได้ เพราะว่าไพ่ข้างบนเห็นไหมคะ เป็นไพ่ผู้ชายคนนี้เดินออกไปแล้วนะ แต่หมายังหันกลับมามองก็เปรียบเสมือนเขายังห่วง จริงๆแล้วคนนี้เป็นเจ้าของใช่ไหมคะทำไมเขาไม่ตามเจ้าของ แต่ทำไมหมาตัวนี้ยังห่วงพะวง อันนี้ขอโทษนะคะ เราเปรียบเทียบตามไพ่ก็เปรียบเสมือนว่าเขายังมีความรักที่ซื่อสัตย์ต่อคุณ ยังห่วงคุณ ยังพะวงคิดถึงคุณ เหมือนต้องมนต์สะกดนะคะ The Magician ตกอยู่ในภวังค์ในความรักครั้งนี้ The Empress คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ The Emperor กับ The Empress เป็นคู่ที่ นิสัยคล้ายกัน เหมือนกันมากนะคะ อาจจะหญิงและหยางหมายถึงความเป็นอยู่ ฐานะ หรือกรณีอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนา แต่นิสัยนี่คล้ายกันมาก รักใครรักจริง พูดจริงทำจริง ปากหนักปากแข็งเหมือนกันค่ะ เจ็ดถ้วย มีตัวเลือกเข้ามามากมายนะคะ แต่ก็ไม่ได้เลือกใครนะ ก็ยังนั่งรอ รอวันที่จะกลับมาพบมาเจอหาคุณ เก้าดาบตอนนี้บุคคลคนนี้อาจจะมีสุขภาพร่างกายเครียด นอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณนะคะ อาจจะป่วยเลยก็ได้ แล้วก็ตามด้วยแฮงแมน เนี่ยทุกข์ ไพ่เครียดขึ้นมา2ใบแสดงว่าเขาเศร้าเขาคิดถึงคุณมากนะคะ1ดาบเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ1เหรียญ1เหรียญแล้วก็1ดาบ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ กับคุณนะคะ แล้วก็อัศวินดาบ ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ คือเขาอาจจะมีที่ผ่านมาน่ะอาจจะเป็นคนแบบ พูดไม่ค่อยเพราะก็ได้กับคุณ นะคะ จะกลับมามอบความรัก2ถ้วยว้าวเป็นความรักที่อบอุ่นสวยสดงดงามเป็นเนื้อคู่กัน ตราบชั่วฟ้าดินสลายเพราะเขาไม่สามารถตัดอกตัดใจตัดขาดจากคุณได้เพราะอะไรล่ะคะเพราะว่าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะจักรวาลส่งมอบมาให้คุณสองคนน่ะ ได้มาพบได้มาเจอกันมันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ ใบบทสรุปเลยแล้วจะเป็นยังไงคะ ไพ่6ถ้วย จบนะคะ แน่นอน คือคุณสองคนเป็นคนรักจากอดีตชาตินะคะไพ่6ถ้วยนี่เป็นคนรักเก่า อาจจะเป็นคนรักจากอดีตชาติที่เคยสัญญากันไว้ว่าจะกลับมาถ้าพบได้เจอกันก็ขอให้ เจอปุ๊บรักปั๊บเจอกันแล้วรู้ใจกันเจอกันแล้ว คือมีความผูกพันนะคะเจอกันแล้วก็จำกันได้เนาะ แล้วชาติปัจจุบันก็อาจจะเป็นคนเพื่อนเก่า คนรักเก่าได้ทุกกรณีนะคะ คือความรักมันเป็นสิ่งสวยงามนะคะแต่ถ้าคนที่ใช่น่ะมันเจอกันยังไงไงมันก็ใช่มันก็ไม่สามารถตัดอกตัดใจจากกันได้นะคะโอเคเราจะเปิดไพ่ออราเคิลอีกสำรับหนึ่งนะคะให้คุณเนาะ ว่า บทสรุปแล้วความรักความสัมพันธ์เนี้ย ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอ หมายเลข 28 เห็นไหมคะ คนคนนี้เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะ แต่เขาก็น่าเศร้าเห็นไหม เขาคิดถึงคุณ มีคนอยู่ทุกลมหายใจ ไม่สามารถตัดใจจากคุณได้เลย คุณทำให้เขาว้าวุ่นใจจริงๆ ไพ่หมายเลข 23 นะคะ เขานึกถึงคุณน่ะ คุณเหมือนเป็นหนูตัวน้อยๆที่ มันน่ารักน่าทนุถนอม หรือเปรียบเสมือนเขากับคุณน่ะอยากอยู่กับคุณ อยากมีความโมเมนต์ความรักที่ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง ไม่จำเป็นจะต้องมีอำนาจใหญ่โตมากมาย ทำตัวอิสระเหมือนหนูสองตัวเนี่ยเห็นไหมหนูมันก็อยู่ของหนูแบบธรรมชาติอ่ะ คือเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อย เขาเป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากาก ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากาก เพราะดูแล้วบุคคลคนนี้เนาะตำแหน่งหน้าที่การงานเขาเหมือนเขาต้องใส่หน้ากากเข้าหาคนอะ แต่เขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่า คุณทำให้เขาเป็นอิสระทุกอย่างเป็นตัวของตัวเอง อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะเป็นเด็กก็เป็นเด็ก คือไม่จำเป็นต้องเสแสร้งใส่หน้ากาก ใช่ไหมคะ ไพ่หมายเลข 3 นะคะ เนี่ยคุณจะได้รับจากพลังงานจากจักรวาลนะคะ จักรวาลจะช่วยเหลือคุณ จะสนับสนุนส่งเสริมให้คุณสองคนและคนสองคนนะคะ ขอโทษค่ะ <laughs> ลิ้นรัว ได้ ประสบความสำเร็จในความรักนะคะ เขาเขียนว่า Unterstützung คือเป็นจากจักรวาลท่านส่งมานะคะ ท่านช่วยเหลือไม่ว่าคุณสองคนเป็นลูกรักแห่งจักรวาลนะ ท่านคอยดูแลคุณ ว้าว หมายเลข 24 นะคะ คุณสองคนมีหัวใจที่ความรักมั่นคงต่อกัน แข็งแกร่งดังเพชร ดังเพชรเม็ดงามเห็นไหมคะ เป็นเพชรที่มีความสวยสดงดงาม บทสรุปนะคะ หมายเลข 2 คุณจะได้รับความยุติธรรมในความรักนี้นะคะ จะได้รับความรักที่ เท่าเทียมกันนะคะ ในระหว่างคุณและเขา จะไม่มีคนใดคนหนึ่งรักใครมากกว่าใคร เพราะคุณสองคน มีความรักที่ให้กันและกันที่เติมเต็ม ให้กันและกัน และมีความรักที่เท่าเทียมกัน โอเคค่ะ ขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆเนาะ เจอคนที่จริง แล้วคนที่รักคุณจริง และคุณรักเขา จริงนะคะ พลังงานบวกๆ คนรักที่ศีลเสมอกันนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็โปรด ขอความกรุณานะคะ เขียนคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ หมายถึงว่าที่ฟังแล้วไม่เครียดนะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยเนาะ อย่าอินอย่านอยอย่าเครียดนะคะ ไว้เจอกันใหม่เนาะ รักนะคะ บ๊ายบาย